จับตาชมพู่หวานเจี๊ยบหรือจะไปกันใหญ่ ล่าสุดแม่ชมเคลื่อนไหวน่าใจหายมาก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ที่ทางตัวแม่ชมพู่อารยาออกมาโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี Story พร้อมทั้งแท็กไปหาหวานเจี๊ยบธนรัตน์ผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งในโพสต์ระบุว่าพักนะคะวันจบจบเดี๋ยวแถลงเร็วๆนี้ค่ะพร้อมทั้งใส่อีโมจิรูปไมโครโฟน ทำให้หลายคนเกิดความสงสัยว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่มีดราม่าอะไรหรือเปล่า แต่ก็มีหลายคนที่มองว่าชมพู่กับหวานเจี๊ยบคงไม่มีอะไรเพราะดูแลกันมานานมาก ซึ่งในช่วงนี้หวานเจี๊ยบบินไปพักผ่อนที่ต่างประเทศและมีหลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นแค่การโปรโมทอะไรหรือเปล่านั่นเอง หลังจากนั้นทางหวานเจี๊ยบก็ได้ตอบกลับ ไอ จี Story ของชมพู่แล้วโดยโพสต์ข้อความสั้นๆว่าพักเต็มที่ละแม่และใส่อีโมจิหัวเราะน้ำตาไหลพร้อมทั้งแท็กไปที่ ไอ จี ของชมพู่ ด้วย ล่าสุดเข้าไปส่องอินสตาแกรมของแม่ชมเห็นได้ว่าตรงไบโอของแม่ชมพู่ได้ลบ contact ของหวานเจี๊ยบออกแล้วการเคลื่อนไหวนี้ของแม่ชมก็ทำเอาแฟนๆหลายคนมีใจหายกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแฟนๆอีกด้านก็เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าด้านชมพู่ได้ลบ contact ออกนานแล้วนั่นเองอย่างไรก็รอฟังจากปากทั้งคู่กันเองว่าสรุปเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่